เฮ้ย หมาที่ไหนมาแทะราชรถพระราชาจนเละไปหมดแบบนี้
บังอาจ เจ้าจงออกประกาศไปให้ทั่วว่าถ้าใครพบหมาที่ไหนก็ตาม ให้จับมันฆ่าเสียให้หมด อย่าได้ไว้ชีวิตมันเป็นอันขาด
แย่แล้วหัวหน้า พวกชาวเมืองพากันฆ่าหมาทุกตัวตามคำสั่งพระราชา ไม่เว้นกระทั่งหมาป่าอย่างพวกเรา ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของพวกเราสักหน่อย
เอาละ พวกเจ้าอยู่เฉยๆก่อน ข้าจะไปเจรจากับพระราชาเอง คนเยอะน่าดู แล้วเราจะผ่านไปได้ยังไงล่ะเนี่ย ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา จงช่วยปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า อย่าให้ใครมาทำอันตรายข้าพเจ้าได้เลย ข้าแต่พระราชา ได้ข่าวว่าพระองค์รับสั่งให้ฆ่าหมาทั้งหมดจริงหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ ก็จริงอะเซ ข้าสั่งเองอะ ก็มันมากินหนังหุ้มรถของข้านี่หว่า จะไว้ชีวิตมันทำไมเล่า หมายความว่า พระองค์รับสั่งให้ฆ่าหมาทุกตัวในเมืองนี้เลยหรือพระเจ้าค่ะ ก็เว้นแต่หมาในวังเท่านั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ยุติธรรมนะสิเพราะถึงแม้หมานอกวังจะถูกฆ่าตายหมด พระองค์ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าหมาตัวไหนที่กินหนังหุ้มรถเข้าไป แล้วเจ้ารู้หรือไง ข้าพเจ้ามั่นใจว่านอกจากหมาในวังของพระองค์แล้ว หมาตัวอื่นไม่สามารถเข้ามาภายในเขตราชฐานนี้ได้เลยพระเจ้าค่ะ เจ้าจะบอกว่าหมาในวังเป็นตัวการงั้นหรือ แล้วเจ้าจะพิสูจน์ได้ยังไงกัน ไม่ยากเลยเพียงแค่นำหญ้ามาผสมกับน้ำมันเปรียง แล้วกรอกปากหมาในวังทุกตัว หมาตัวไหนอาเจียนออกมาเป็นเศษหนัง ก็ตัวนั้นแหละพระเจ้าค่ะ ฮ่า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 เจ้านี่มันฉลาดสุดยอดหมาจริงๆเลย ถูกใจข้าจริงๆ ข้าจะยกราชสมบัติให้เจ้าครึ่งหนึ่ง แล้วเจ้าก็มาอยู่ในวังกับข้าเถอะ ข้าพเจ้าเป็นเพียงหมา ไม่คู่ควรแก่ราชบัลลังก์หรอกพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าขอกลับไปอยู่ป่าตามเดิม งั้นข้าจะสั่งให้คนนำอาหารอย่างดี ไปให้เจ้ากับบริวารในป่าทุกวันก็แล้วกัน